นะครับ ให้อ่านออกเริ่มจากซอสนี่ก่อนเลย ลงไปเฮ็ดน้ำซุป สุกี้ก่อน มันจะเป็น น้ำซุปเย็นครับผมไว้จะกินกับ โซบะเส้นพวกนี้ ผมก็เทลงในหม้อสุกี้เลยยังแซ่บ นี่เป็นพวก สไลด์ กับมิโซะหอม เติมซอส มีความครับผมแซ่บ ซอสญี่ปุ่น ครับบรรยากาศมีนกฮ้องให้ฟังพร้อม สุกี้สไตล์ญี่ปุ่นเนี่ยอิหยังก็ต้องเป็นระเบียบครับผมลงในหม้อเจ้าก็ต้อง เรียงครับผม เฮ็ดจั่งซี้ก็ปาดให้มัน แบะๆออกงามๆซี้ครับ แล้วต้มในหม้อก็สิสวย รสชาติก็สิ เฮ็ดบ่เป็นครับผม ได้ส่ำนี้ล่ะ นี่ ขาวแบบอ่อนๆเลย เรียงลงไปครับผม เรียงแบบมีศิลปะ สวยบ่สวย ผมมีเห็ดเข็มทองมาตั้งแบบนี้สิครับ เข็มทองมาตั้งเห็ดงามเลยแหละ ใส่ใบเหลืองทิ้งไว้ ทีเด็ดของ Luk Esan เส้นมาเต็มๆครับผม เส้นก็แถมมากับเนื้อกับผัก อย่าให้มันบังครับผม เสียความสวยของเห็ด กุ้งลง กล่องคนเดียวลำบากสักหน่อยครับผม ตักมา เนื้อเข้ามาครับที่นี่ เนื้อกิโลเรามา ครับ เห็นแบบนี้อร่อยนะครับนี่แต่คนมักเลยครับผมหมูกระทะบ้านเฮา จะเอาไปเฮ็ด สุกี้แบบญี่ปุ่นลองเบิ่งครับผม สุกกับไข่ เนื้อลงไปก่อน มีแมงกะพรุนแมงครับดอกไม้ทะเลหมึก โอ้โหตะเกียบหัก แข็งมากโอ้ตับ ของโปรดเลย โอ้ย เลยละลายน้ำแข็งไปครับผม เรากินเท่าที่มันละลายออกมาได้ก่อนนะครับ กินตั้งแต่มันละลายออกมาก่อน เด็ดตับก็ ครับ สวนลูกอีสานมั่วๆนี่ครับผม แค่นี้ก่อนถามละลายออกมาเรื่อยๆไปซิมกันไปเรื่อยๆครับผม ย่างใส่กระทะมีหนังแข็งสิโอ้ยหอม มาดิครับผม ซุปกำลังคิดว่า แกตะเกียบญี่ปุ่น <laughs> หมัวไปเบิดแล้วครับ พักไปเลย สวยๆเห็ดหอม มีสาหร่ายพอ คือน้ำลายถาด มันได้กินอยู่เพราะมันหอมกลิ่นของซอสญี่ปุ่นครับผมที่สุดยอดมากเลย ก่อนอื่นต้องเฮ็ด ไข่ก่อนนะครับ ไข่ดิบๆ เอาฟองไปเลย ไข่เมืองไทยจะกินดิบได้บ่ได้ ครับ ตีด้วยครับที่นี่ มันดิ้นบุ๊บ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 อยู่ น่ากินมาก ถ้าน้ำจิ้มบ้านเราก็มี ราดจักหน่อยครับเพื่อความเข้มข้น ลองครับ เนื้อก่อนเลย จุ่มในไข่ดิบๆ แซ่บมากครับผม ข้าวไข่ห่วยๆ จะมักลองแบบนี้เบิ่งลองเบิ่งครับ มีกลิ่นข้าวไข่ อยากให้มันร้อนๆเอามาจุ่มไข่ก็สิสุกจักหน่อย สุกจัก 30% นี่ล่ะผมว่า ร้อนร้อนมาก ว่า ตาแตก โอ้ย ลวกลิ้น กุ้งนี่มันต้อง เอามาไว้ข้างนอกก่อน นั่นสิแกะได้ นะครับมีแฟนคลับเพิ่นแนะนำผมมา ลองเบิ่งให้นะครับนี่ สุกี้บ่ได้เฮ็ดกินนานแล้วครับผม บ่ได้เฮ็ดกินโดนคัก กินแบบหม้อไฟจั่งซี้จัดเต็มจั่งซี้ ใส่ไข่ดิบพร้อมสูตรผมเฮ็ดสุกี้ บ่ค่อยมีคลิปไข่ออนเซ็นไข่ดิบคือเก่าให้เบิ่งบ่อยๆนะครับเดี๋ยวพยายามเฮ็ดคลิปผู้เดียว นี่ก็ชวนครับลุกบ่ไหว แซ่บมากเลยครับผม สุดยอด เราต้องเป่าเห็ดหอมมื้อนี้ยังเก็บความร้อนได้แบบ นานๆนะ ขึ้นมาแล้วก็ทิ่มลงไปเลย ไข่ดิบๆ เพราะสิมีความร้อนเฮ็ดให้ไข่เรา สุกขึ้นมานิดหน่อยกลมกล่อมขึ้น เมนูบำรุงพลังพร้อมเดะนี่ ลวกลิ้น ผักหั่นเป็นหยังดู แต่ผมมักสีครับเน้นเส้น ไม่อยากให้เส้นมัน เสียหาย กุ้งต้องกับซีฟู้ด จิ้มไทยๆเฮาสิครับ เอ้า เผ็ดๆสะใจน้ำจิ้ม จะใส่เนื้อครับนี่พอดีแล้ว มา ลองผักครับผม ผักสุกไข่ จะเป็นยังไง หวาน ซุปเนื้อถูวุ้นเส้นบ่ได้ นี่เขากับไข่เข้ากัน หวานมาก เย็นให้ผักเขาเย็นบ่ ลูกดิน โอ้ย ลวกลิ้นครับผม หวานมากเลย ปูอัด ต้องตักมาพักไว้ก่อน กินบ่ได้ เจอแล้วปูอัดลวกลิ้น มาซุปไข่ สู้มาก สิหอมน้ำซุปในห่างเลย อาหารญี่ปุ่นนะครับผม เด็ดมาก มาตักกินสไลด์ก่อน แซ่บไปดิกินน้ำจิ้มเสียก่อน มาลงไข่ไปที่นี่ ยอดเลยดีครับแบบนี้ ครับมันห่อน ครับมันเย็นน้ำใจครับ เป็นไหนพาแล้วสวยเลย เจ็บปวดลวกลิ้นเมื่อกี้นี้ แซ่บมาก คือพอดีเลย มาครับ ไข่ลงไป ผู้ใดพากินผู้แรกซุปใส่ไข่ ฟินมาก ไก่ขาวกับเขาสุดๆเลยครับ แต่ยอมรับว่ามันแซ่บอีหลี สุกี้นี่เฮ็ดยามใดแซ่บยามนั้น ส่ำเนื้อย่างเอามาต้มนะครับผม แต่ของสไตล์ญี่ปุ่นนี่มันสินิ่มนวลละมุนที่สุดหอมซีอิ๊ว แต่บ่มีก็ใส่พวกคิโคแมนอิหยังครับซุมนั้นมันสิหอมคือกินญี่ปุ่นเลย สู้ความร้อนบ่ไหวแล้วครับผม ไปแล้ว แต่แนะนำอีหลีให้กินไข่ที่ มีวันเบิดอายุนะครับ แม้ทุกมื้อนี่มีบอกเบิด ตามห้าง ว่า มีบอกเบิดอายุวันใด สามารถกินดิบได้ ฮอดมื้อใดประมาณนี้ เฮ็ดไข่ดาวได้ฮอดได้มื้อใดเจียวได้ฮอดมื้อใด อิ่ม นี่ครับ ทีเด็ดเลยกุ้งกับน้ำจิ้มเนื้อย่าง โค้งไข่ครับ ถ้าเองทำแบบนี้อร่อย จิ้มเขา มากินทีหลังเก็บบ่ได้แล้วมากินให้เบิดครับน้ำจิ้ม เส้นห่อเดียวนี่เต็มหม้อ แล้วนุ่มอีกต่างหาก แกะมือใหม่กันนะครับลวกลิ้นเมื่อกี้นี่ ไข่ดิบลงไป เต็มหม้อเนี่ย ครับ ไข่ดิบยังดิบๆอยู่เลยขนาดกินที่แล้วล่ะ รับรองบ่สุกครับผม ยังดิบเหมือนเดิม ส่งท้ายสูตรไข่ดิบ เข้ากันสุดๆ ซอสทุ่มในน้ำจิ้ม ลูกสีได้แซ่บมากเลย สุกดีฮะ สุกมันจะหอมเพื่อ กี้ยากี้เลยแหละ นุ่มนวล แซ่บมากครับผมสวัสดีครับ